คุณเชื่อไหมครับว่า ในโลกนี้มีคนที่สามารถเปลี่ยนสถานะตัวเอง จากผู้อพยพที่ต้องรอรับเงินคนพิการจากรัฐบาลหลักพัน ให้กลายเป็นเศรษฐีนีเจ้าของเพนท์เฮาส์หรูมูลค่าเกือบ สามร้อย ล้านบาทได้ในพริบตา เรื่องนี้ไม่ใช่พล็อตหนังพาราไซภาคใหม่นะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่เพิ่งสั่นสะเทือนประเทศออสเตรเลีย กับคดีของหญิงชาวเวียดนามที่ชื่อว่า อันย่าฟาน อันย่าแผน ภาพเบื้องหน้า เธอคือคุณนายไฮโซที่ใช้ชีวิตดั่งราชินีในย่านคนรวยที่สุดของซิดนีย์ เป็นเจ้าแม่แบรนด์เนม และเป็นหมอดูผู้หยั่งรู้ฟ้าดินที่ใครๆก็ศรัทธา แต่ใครจะรู้ล่ะครับว่า ภายใต้คำทำนายที่ว่าแม่นนักแม่นหนา และความร่ำรวยที่ดูน่าอิจฉานั้น มันซ่อนอยู่บนกองเงินที่สกปรกที่สุด เพราะเบื้องหลังของเธอไม่ใช่แค่เรื่องของการดูดวงต้มตุ๋นธรรมดาธรรมดา แต่มันเชื่อมโยงไปถึงแก๊งเพนท์เฮาส์องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ และกลโกงระดับโลกที่เรียกว่า ขบวนการรถผี หรือ Ghost Cars ที่กวาดเงินธนาคารไปกว่าพันล้าน จากคนรับเงินสวัสดิการ กลายเป็นหัวใจสำคัญของแก๊งฟอกเงินระดับโลกได้ยังไง แล้วไอ้รถผีที่ว่าเนี่ย มันหายไปไหน วันนี้ติดเล่าจะพาคุณไปแกะรอยเส้นทางเศรษฐีปลอมของเธอกันครับ
ตัวละครหลักของเราในวันนี้ เธอชื่อว่าอัญญาฟานครับ ถ้าย้อนเวลากลับไปเมื่อปี สองพันหนึ่ง ภาพของเธอไม่ได้ดูเลิศหรูเหมือนที่เราเห็นในข่าวเลยครับ ตอนนั้นอัญญาเป็นเพียงหญิงสาวชาวเวียดนามวัย ยี่สิบเก้า ปี ที่ตัดสินใจทิ้งบ้านเกิด อพยพข้ามน้ำข้ามทะเลมาตายเอาดาบหน้าที่ประเทศออสเตรเลีย และเธอไม่ได้มาตัวคนเดียวนะครับ แต่หอบหิ้วลูกสาววัยขวบเศษที่ชื่อว่าทิตาติดหลังมาด้วย ชีวิตช่วงแรกในแดนจิงโจ้ของอัญญา เรียกว่าปากกัดตีนถีบของจริงครับ เธอไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่ง และต้องดำรงชีพด้วยเงินสวัสดิการผู้พิการจากรัฐบาลออสเตรเลียทุกเดือน พูดง่ายๆ คือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่แทบจะชักหน้าไม่ถึงหลัง ต้องรอเงินช่วยเหลือเพื่อซื้อนมให้ลูกกินไปวันๆ แต่ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน เหมือนหนังคนละม้วนเลยครับ จากคนที่เคยเช่าห้องรูหนู จู่ๆอัญญาก็ย้ายสำมะโนครัว เข้าไปอยู่ในโดเวอร์ไฮส์เพื่อนๆนึกภาพตามนะครับ นี่คือย่านที่ไฮโซที่สุดแห่งหนึ่งในซิดนีย์ เป็นย่านที่เศรษฐีตัวจริงเขาอยู่กันครับ เธอไม่ได้ไปเช่าอยู่นะครับ แต่เธอควักเงินสดซื้อ Hilltop เพนท์เฮาส์สุดหรู สนนราคาอยู่ที่ สิบสามจุดแปด ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือตีเป็นเงินไทยกลมๆ ก็เกือบ สามร้อย ล้านบาทครับ ในบ้านมี สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ มีสระว่ายน้ำส่วนตัว มีลิฟต์ส่วนตัว มีห้องฟิตเนส ห้องซาวน่า แถมยังมีโรงหนังส่วนตัวในบ้าน เรียกว่ามองออกไปนอกหน้าต่างก็เห็นวิวท่าเรือซิดนีย์แบบพาโนรามา ชีวิตดีแบบ สุดๆ ไลฟ์สไตล์ของเธอก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือครับ อัญญาคนเดิมที่รอรับเงินรัฐบาลหายไปแล้ว กลายเป็นคุณนายอัญญา เจ้าแม่แบรนด์เนม สะสมทองคำแท่ง เป็นเจ้าของอสังหาอีกหลายแห่ง และที่พีคที่สุดคือ เธอมีสถานะเป็นลูกค้า วี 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 ไอ พี ของคาสิโนระดับประเทศที่ได้รับการดูแล ดุจเจ้าหญิงครับ ไม่ใช่แค่แม่นะครับ ลูกสาวของเธอน้องทิที่โตเป็นสาววัย ยี่สิบห้า ปี ก็ใช้ชีวิตหรูหราไม่แพ้กัน ควงแฟนหนุ่มออสตี้บินเที่ยวรอบเอเชีย กินหรูอยู่แพง โดยที่ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน คำถามที่ทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันตอนนี้คือ คนเราจะเปลี่ยนสถานะจากผู้รับเงินคนพิการ มาเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้าน โดยไม่มีธุรกิจที่ชัดเจน สองแม่ลูกคู่นี้ เขาเอาเงินมาจากไหนกันแน่ครับ คำตอบแรกที่ตำรวจค้นเจอ มันเริ่มจากสิ่งที่มองไม่เห็น อย่างความเชื่อครับ
คำตอบของความรวยนี้เริ่มต้นที่ศรัทธาครับ ตำรวจออสเตรเลียสืบพบว่าอัญญาไม่ได้แค่รับเงินสวัสดิการเฉยๆ แต่เธอสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นแม่หมอและซินแสฮวงจุ้ยผู้มีญาณวิเศษครับ เธอบอกใครต่อใครว่า เธอสามารถมองเห็นอนาคตและเปลี่ยนดวงชะตาคนได้ ต้องเข้าใจบริบทก่อนนะครับว่า ในออสเตรเลียมีชาวเวียดนามอาศัยอยู่มากกว่า สามแสน คน และหลายคนยังคงมีความเชื่อเรื่องโชคลางไสยศาสตร์ และดวงชะตาที่ฝังรากลึกมาก อัญญารู้จุดอ่อนข้อนี้ดีครับ เธอเลยเปลี่ยนมันให้กลายเป็นบ่อเงินบ่อทอง สูตรสำเร็จการต้มตุ๋นของเธอมี สาม ขั้นตอนง่ายๆครับ ฟังแล้วคุ้นๆเหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เวอร์ชั่นไสยศาสตร์เลยครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ขายฝัน เมื่อเหยื่อมาดูดวง เธอจะทักด้วยประโยคทองคำว่า ดวงคุณน่ะเป็นดวงมหาเศรษฐีพันล้านนะ แต่ตอนเนี้ยดวงมันยังเปิดไม่สุด ขั้นตอนที่ สอง กระตุ้นดวง เธอจะบอกว่าถ้าอยากรวยเร็ว คุณต้องใช้เงินมาล่อเงิน เธอจะแนะนำให้ลูกดวงไปกู้เงินธนาคารมาลงทุน หรือเอามาโชว์ในบัญชีเพื่อเปิดทางโชคลาภ โดยที่เธออาสาจะเป็นคนเดินเรื่องกู้ให้ทั้งหมด และนี่คือทีเด็ดครับ ขั้นตอนที่ สาม หักค่าครู ด้วยความที่เธอและทีมงานหลังบ้านเชี่ยวชาญเรื่องเอกสารมาก เธอจะตกแต่งบัญชี ปลอมแปลง statement จนธนาคารยอมปล่อยกู้ก้อนโตมาให้เหยื่อ แต่พอกู้ผ่านปุ๊บ อัญญาจะขอหักเงินเข้ากระเป๋าตัวเองทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์อ้างว่าเป็นค่าดำเนินการและค่าครู ส่วนที่เหลือก็ให้เหยื่อเขาไปบริหารดวง ผลลัพธ์เป็นยังไงเดาไม่ยากใช่ไหมครับ ดวงมหาเศรษฐีที่ว่าไม่เคยมาถึงครับ สิ่งเดียวที่มาเคาะประตูบ้านคือหนี้ก้อนโตและหมายศาล
เหยื่อหลายคนไม่มีเงินผ่อนธนาคาร ต้องยึดบ้าน ยึดรถ บางครอบครัวล้มละลาย ตำรวจประเมินว่า ความเสียหายจากการโกงดูดวงกู้เงินนี้ สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ หรือกว่า พันห้าร้อย ล้านบาท เงิน พันห้าร้อย ล้านบาทนี้เองครับ ที่ถูกส่งต่อไปให้อัญญาและลูกสาวช่วยกันฟอก ผ่านการซื้ออสังหาริมทรัพย์หรูๆ ซื้อของแบรนด์เนม และเอาไปหมุนในคาสิโนเพื่อเปลี่ยนเงินดำให้เป็นเงินขาว แต่เพื่อนๆครับ เรื่องมันไม่ได้จบแค่นี้ เพราะตำรวจสงสัยว่า แค่หมอดูคนเดียว จะสามารถหลอกธนาคารได้แนบเนียนขนาดนี้เชียวเหรอ จนกระทั่งพวกเขาไปเจอความจริงที่น่าตกใจกว่านั้น ว่าอัญญาไม่ได้ทำงานคนเดียว
เพื่อนๆครับ ถ้าคิดว่าวีรกรรมแม่หมอต้มตุ๋นเมื่อกี้แสบแล้ว ผมบอกเลยว่านั่นเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งครับ ตำรวจออสเตรเลียเจาะลึกลงไปจนพบว่า อัญญาฟานไม่ใช่คนร้ายฉายเดี่ยว แต่เธอคือฟันเฟืองชิ้นสำคัญขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติขนาดใหญ่ ที่สื่อออสเตรเลียตั้งฉายาให้ว่า The Penthouse Syndicate หรือแก๊งเพนท์เฮาส์ครับ ชื่อแก๊งนี้ไม่ได้ตั้งมาเล่น ๆ นะครับ แต่มันมาจากพฤติกรรมของสมาชิกในแก๊ง ทั้งชาวจีนและเวียดนาม ที่นิยมเอาเงินที่โกงมาได้ ไปซื้อเพนท์เฮาส์หรูใจกลางเมืองอยู่อาศัยเพื่อฟอกเงิน และผลงานระดับ masterpiece ของแก๊งนี้ไม่ใช่การดูดวงครับ แต่คือปฏิบัติการที่เรียกว่า Ghost Car หรือขบวนการรถผีครับ มันคือการปล้นธนาคารแบบไม่ต้องใช้ปืนแม้แต่กระบอกเดียวครับ พวกเขาทำกันแบบนี้ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ หนึ่ง แก๊งนี้จะไปขโมยข้อมูลส่วนตัวของชาวบ้าน Identity Theft ทั้งชื่อ นามสกุล เลขภาษี เอามาสร้างตัวตนปลอมขึ้นมาใหม่ ปั้นโปรไฟล์ว่าคนคนนี้ทำงานดี รายได้สูงเสียดฟ้า สอง เอาชื่อคนทิพย์ที่ปั้นมาเนี่ย ไปยื่นเรื่องขอสินเชื่อกับธนาคาร เพื่อซื้อรถซุปเปอร์คาร์ ไม่ใช่รถบ้านๆนะครับ ต้องระดับ Ferrari Bentley หรือ Lamborghini ราคาคันละเป็น สิบ ล้าน สาม พอธนาคารเห็นเอกสารเป๊ะ โปรไฟล์ปัง ซึ่งมีพนักงานธนาคารที่ทุจริตแอบช่วยเหลืออยู่ข้างในด้วย ก็อนุมัติเงินกู้ โอนเงินก้อนโตไปให้บริษัทขายรถ ซึ่งบริษัทนั้นก็คือบริษัทผีที่แก๊งนี้ตั้งขึ้นมาเอง สรุปคือ ธนาคารเสียเงินฟรี แก๊งได้เงินก้อนโตไปแบ่งกัน ส่วนรถเฟอร์รารี่คันนั้น ไม่เคยมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ครับ มันถึงเรียกว่ารถผีไงล่ะครับ ฉลาดแกมโกงแบบสุดๆ เลยใช่ไหมครับ พอวิธีรถผีได้ผล พวกเขาก็ขยายกิจการไปทำบ้านผี กู้ซื้อบ้านหรูที่ไม่มีอยู่จริง ธุรกิจผี กู้ทำธุรกิจลม สร้างความเสียหายให้ระบบการเงินออสเตรเลียแบบมหาศาล และปะอัญญาของเราเกี่ยวอะไรด้วย
ในขบวนการนี้ อัญญารับบทเป็นฝ่ายหาคน และฝ่ายฟอกเงิน เธอใช้ความเป็นแม่หมอ หลอกเอาเอกสารลูกดวงมาให้แก๊งใช้สร้างตัวตนปลอม และรับเงินสกปรกจากแก๊งมาฟอกผ่านการซื้ออสังหา และเล่นพนันอย่างที่เราเห็นกันเลยตอนต้นนั่นเองครับ เรียกว่าครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยทีเดียว
แต่ก็นั่นแหละครับ ต่อให้แผนสูงแค่ไหน อาชญากรก็ย่อมทิ้งร่องรอยไว้เสมอ ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา งานเลี้ยงของแก๊งเพนท์เฮาส์ก็ต้องเลิกราครับ ตำรวจออสเตรเลีย บุกจู่โจมเข้าตรวจค้นเพนท์เฮาส์หรูของอัญญาและลูกสาว ในขณะที่พวกเธอกำลังเสวยสุขอยู่บนกองเงินกองทอง ภาพที่ตำรวจเห็นคือขุมทรัพย์ของโจรชัดๆครับ ทรัพย์สินที่ถูกอายัดในปฏิบัติการครั้งนี้ รวมมูลค่าสูงกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ พันหกร้อย ล้านบาท ทั้งบัญชีธนาคาร รถหรู เครื่องเพชร และอสังหาริมทรัพย์ ทั้งหมดถูกยึดเรียบ อัญญาฟานโดนจัดหนักไปถึง สามสิบเก้า ข้อหา ส่วนลูกสาวทิตา โดนไปเบาๆ เจ็ด ข้อหา เกี่ยวกับการฟอกเงินและฉ้อโกง และรอบนี้ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวครับ เพราะกลัวว่าสองแม่ลูกจะใช้เครือข่ายใต้ดินหนีออกนอกประเทศ นอกจากนี้ หัวหน้าใหญ่ของแก๊งเพนท์เฮาส์ซึ่งเป็นชายชาวจีนวัย สามสิบแปด ปี รวมถึงพนักงานธนาคารหนอนบ่อนไส้ ก็ถูกรวบตัวไปก่อนหน้านี้แล้วเช่นกันครับ เรียกว่าล้างบางทั้งกระบวนการ เรื่องราวของหมอดูเพนท์เฮาส์คนนี้ สอนบทเรียนราคาแพงให้เราเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า ทางลัดสู่ความร่ำรวยที่ดูสวยหรู มักจะมีกับดักซ่อนอยู่เสมอสำหรับคนที่เชื่อเรื่องดวง การดูดวงอาจเป็นที่พึ่งทางใจได้ครับ แต่ถ้าหมอดูคนไหน บอกให้เรากู้เงิน หรือลงทุนเพื่อแก้เคล็ด ให้เอะใจไว้ก่อนเลยครับว่า นั่นอาจไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรแต่เป็นมิจฉาชีพ และสำหรับคนที่คิดจะรวยทางลัดด้วยการโกง ดูจุดจบของอัญญาไว้เป็นตัวอย่างครับ จากเพนท์เฮาส์วิวทะเลสาบ วันนี้เธอต้องย้ายไปนอนมองกำแพงคุกแทน เพราะสุดท้ายแล้ว เงินร้อนมันไม่เคยอยู่กับใครได้นานหรอกครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวการแกะรอยคดีดังที่ฟังเพลินและได้แง่คิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องติดเล่าไว้นะครับ ผมจะไปคัดเรื่องเด็ดๆมาเล่าให้ฟังอีกแน่นอน สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปเช็คดวงการเงินก่อนนะครับ <laughs> สวัสดีครับ